ไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด อ่ะ สบายดีทุกๆ ท่าน FC ก่อนที่ส่งงานครับ เดี๋ยวปรับก่อนที่ส่งงานเตียงสวยๆ ก็ปรับแต่งให้หน้าเสมอกันก่อนนะครับผม เตียงกบ ใส่หน้าให้มันเรียบร้อยนะ บ่าวเหี่ยว มาจะใส่บุยัก ฮะ เอาไปปีข้างบ่ เดี๋ยวเคลียร์กบก่อน เอาใบมา
ปลาลองเฮ็ดเลยเนี่ย
เดี๋ยวช่วยนะ เออ เสร็จเพียเจ้า เสร็จเพียเจ้าตามัน ในส่งงาน อ่ะ ใกล้สวยงามแล้ว เออ อันนี้นี่คือทำเตียง ทำเตียงอันนี้นี่จะคนนี่สี่คน เฮ้ย เฮ้ย เออ นั่นปั้นเลย เออ เออ โอ้ สวย สวย ส่งสินค้าใช่ไหม ส่งสินค้าก่อน โน่น ไปส่งแล้ว อันนั้นเขาไป เจ้าว่า เฮ้ย ดำเลย ดูเลย เฮ้ย ส่งสินค้าเนี่ย ส่งสินค้าแล้ว โอเคนะครับผม ส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะ จบงาน เนาะ เจียวเนาะ เจียวเนาะ สวยเลยว่ะ สวย ขอบคุณการรับชมครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ